สวัสดีครับ ถ้าลูกค้าได้เครื่อง PDA แล้วนะครับ ให้กดปุ่มนี้ปุ่มหนึ่งนะครับ มันจะเป็นการเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็สัญญาณสีฟ้ากระพริบนะครับ ให้เราเชื่อมต่อบลูทูธก่อนนะครับ เข้าไปที่ ตั้งค่าโทรศัพท์นะครับ แล้วก็เข้าไปที่บลูทูธครับ จากนั้นเราก็กดเปิดบลูทูธ ครับผม ครับบลูทูธจะเป็นอันนี้นะครับ กดเชื่อมครับ ครับ ถ้ามีเสียงแล้วคือใช้ได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็เข้าในลิงก์ที่แอดมินส่งให้ครับ พอกรอกรหัสก็จะเข้าหน้านี้ครับ แล้วก็เพิ่มสินค้าได้เลยนะครับ กดเพิ่มนะครับ แล้วก็เราก็กดสแกนได้เลยครับ ที่ด้านหลังนะครับ กดแช่ไว้นะครับ ก็จะขึ้นสินค้าขึ้นมาให้นะครับ ทีนี้ ถ้าเป็น iOS นะครับ มันจะกดจำนวนไม่ได้แบบนี้นะครับ ให้เรากดที่ตรงนี้นะครับ2ครั้ง ครับ นะครับ คีย์บอร์ดจะขึ้นมา ครับ เราก็ใส่จำนวน10เสร็จแล้วเราก็กดเสร็จนะครับ ทีนี้ก็เป็นราคา อันนี้ขาย15เสร็จแล้วเราก็เพิ่ม ครับอันนี้ได้แล้วนะครับ1สินค้า ต่อมาเราก็ยิงสินค้าที่2ครับ ก็จะขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นสินค้าตัวไหนที่ไม่มีในฐานข้อมูลนะครับ เขาก็จะไม่มีชื่อนะครับ อันนี้เราต้องพิมพ์เองนะครับ กดตรงนี้2ครั้งเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ โอเค อันนี้ก็ใส่จำนวนครับ20ขาย5บาท เสร็จแล้วก็เพิ่มตะกร้า โอเคครับ ถ้าทำเพิ่มสินค้าตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็แจ้งแอดมินได้เลยครับ แอดมินจะนำเข้าในระบบให้ ครับผม